เอางี้วันนี้พี่แป๋วของเราก็ไปเจาะลึกถึงพฤติกรรมการดูหนังของคนไทยนะคะ ติดตามได้เลยในเรื่องนี้ต้องขยายกับพัทรวีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม โพลมหาชน Thailand People Chart วันนี้แป๋วมาพร้อมกับสาระนะคะ กับพฤติกรรมการดูหนังของคนไทยค่ะ จากการสอบถามความคิดเห็นคนไทยทั้งสิ้น 2,426 คนทุกเพศ วัย อาชีพ การศึกษา ศาสนาและรายได้ ซึ่งกระจายอยู่ทั่วประเทศ โดยความร่วมมือระหว่างสำนักวิจัยชั้นนำอย่างนิดาโพลกับรายการ NineEntertain ถึงพฤติกรรมการดูหนังของคนไทยในรอบ1ปีที่ผ่านมานะคะก็พบว่าคนไทยกว่าครึ่งประเทศก็คือร้อยละ 55.01 บอกว่าพวกเขาได้ดูหนังค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการตีตั๋วดูในโรงหนังหรือดูหนังแผ่นอยู่ที่บ้าน แม้กระทั่งดูตามสถานีโทรทัศน์ช่องต่างๆ ที่เขานำมาฉายก็ตาม ขณะที่คนไทยร้อยละ 44.99 ระบุว่าในรอบ 12 เดือนไม่มีหนังผ่านตาพวกเขาเลย ไม่ว่าจะเป็นการชมในรูปแบบใดทั้งสิ้น แต่น่าเสียดายที่ผลสำรวจของเรายังพบว่าคนไทยร้อยละ 53.86 ชอบดูหนังต่างประเทศมากกว่าหนังไทยค่ะ เพราะมีคนไทยเพียงร้อยละ 26.41 เท่านั้นที่บอกว่าชอบดูหนังไทยมากกว่า ส่วนที่ประนีประนอมชอบเท่าๆกันทั้งหนังไทยและหนังต่างประเทศมีอยู่ 19.73% แล้วหนังต่างประเทศแบบไหนที่คนไทยชอบดู ก็พบว่าหนังฮอลลีวูดค่ะ ครองใจคนไทยมากที่สุดถึง 81.45% ตามมาแบบไม่เห็นฝุ่น 7.34% คือหนังจากยุโรป เช่น หนังฝรั่งเศส อิตาลี และอังกฤษ อันดับ 3 หนังต่างประเทศที่ครองใจคอหนังชาวไทยคือหนังจีน มีคนไทย 3.67% เป็นแฟนอยู่นะ ตามมาด้วยหนังจากแดนกิมจิ 3.47% ส่วนหนังญี่ปุ่นนี่มีแฟนหนังในเมืองไทยไม่มากเท่าไหร่ค่ะ 1.22% เท่านั้น และที่ยิ่งน้อยเข้าไปอีกก็คือหนังบอลลีวูดมีคนไทยเพียง 0.71% เท่านั้นที่รอติดตามอยู่ และเพราะการดูหนังไม่เพียงได้ความสนุกสนานเพลิดเพลินเท่านั้น แต่ยังได้เรียนรู้วิถีชีวิตและความคิดของคนชาติต่างๆ ที่สำคัญหนังหลาย ๆ เรื่องเนี่ยให้แง่คิดทัศนคติและเปิดมุมมองที่น่าสนใจ รวมทั้งจุดประกายแรงบันดาลใจได้อย่างสุดยอด เหล่าคนบันเทิงบ้านเราหลายคนจึงเป็นนักดูหนังตัวยงกับเขาได้เหมือนกัน
มันเป็นความชอบส่วนบุคคลนะครับ ผมก็ดูทั้งสองอย่าง ไม่เหมือนศิลปะทุกประเภทอะครับผมถ้าไปสู่ใน วัฒนธรรมแมสแล้วอะ เราต้องทำให้คน ส่วนใหญ่ปฏิเสธมันไม่ได้เขาถึงจะยอมเสียเงินเข้าไปเสพมันนะหนังไทยที่ได้เงินเยอะๆก็มีตั้งเยอะนะฮะ ผมว่าถ้าเรื่องนั้นน่าดูคนก็จะปฏิเสธไม่ได้แล้วก็ตีตั๋วเข้าไปดูเองครับ
เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาดูกันต่อนะคะว่าสำหรับแฟนหนังเนี่ยค่ะ การที่หนังมีเครดิตได้รับรางวัลโน่นนั่นนี่พ่วงท้ายการันตีมาเนี่ยมันมากระตุ้นต่อมอยากให้เรายิ่งอยากดูเข้าไปอีกหรือเปล่า
พรุ่งนี้กลับมาติดตามกันต่อเนาะ